พระองค์เจ้านภาพรประภาหรือเสด็จอธิบดี ได้เสด็จออกมาประทับยังวังบางขุนพรหมเพื่อปลอบโยนพระราชหฤทัยพระนางเจ้าสุขุมานมารสีในครั้งนั้นด้วย ส่วนสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจนั้น ทรงรับราชการสนองพระเดชพระคุณพระเจ้าแผ่นดินถึง3พระองค์ เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยทุกรัชกาล ทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยอย่างสูงสุดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ให้ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการรักษาพระนคร และเป็นประธานทั้งอภิรัฐมนตรีสภาและเสนาบดีสภาอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรำลึกถึงพระคุณสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมานมารสี ที่ทรงมีต่อพระองค์ จึงทรงเลื่อนพระอิสริยยศขึ้นเป็น สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวี
ถ้าพี่ตาย จะทำศพที่ไหน
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตั้งที่พระมหาปราสาท
เกินหน้าน้องนัก พี่บาหยัน
สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารสี พระอัครราชเทวี สิ้นพระชนเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2470 สิริพระชนมายุได้ 66 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการตั้งพระศพที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง อันเป็นการพระราชทานพระอิสริยยศเป็นกรณีพิเศษ และนี่คือพระราชประวัติพระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระปรีชาสามารถ ฉลาดหลักแหลมมิแพ้ชายใดในแผ่นดิน และทรงได้รับความไว้วางพระทัยจากพระราชสวามีให้ช่วยเหลือกิจการของบ้านเมือง พระนางเจ้าสุขุมานมารสี พระราชเทวี